Revo Prerunner นะครับปี 2022 คันนี้เข้ามาอัปเกรดตัวกล้องบันทึกเส้นทางเป็น dvr เป็น 4K แท้ของ Toyota นะครับตัวนี้เอาอุปกรณ์ตัวรุ่นใหม่ๆ อันนี้น่าจะเป็น gen ที่ 4 แล้วนะครับ ที่ Toyota ทำกล้องบันทึกเส้นทางออกมาที่ขายในไทย วัสดุก็ค่อนข้างดีตัวกล้องก็มีน้ำหนักนะครับ เวลาตัวนี้สามารถดูหรือว่าดึงไฟล์ผ่านตัวแอปพลิเคชันของทาง Toyota เขาทำขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์ออกมาได้ ถ้ามันเข้าโหมดพักหน้าจอมันก็จะตัดออกไปเป็นจอดำนี้ไม่ต้องตกใจกดปุ่มอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะเด้งกลับมา ถ้าเห็นจุดไฟสีแดงอยู่แปลว่ามันบันทึกเส้นทางอยู่ ก่อนเข้าเมนูนะครับ เราต้อง stop ด้วยปุ่มขวาสุดแล้วปุ่มซ้ายเป็นเมนูนะครับ อันนี้ก็สามารถเลือก resolution ได้นะครับ เป็น 4K เป็น 2K หรือว่าเป็น Full HD ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราต้องการไฟล์หนักไฟล์เบานะครับ เปิดปิดเสียงกล้องก็ทำได้นะอันนี้แล้วก็ สามารถติดตั้งในรถหลากหลายรุ่นนะครับ ดูว่ามันเข้ารูปแบบนี้เลยในรุ่นใหม่ๆ ก็ทำมาค่อนข้างโอเคนะหน้าจอก็มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ดูค่อนข้างชัดขึ้น มุมกล้ององศากล้องก็ปรับขึ้นลงได้มากกว่ารุ่นเก่าๆนะครับ อันนี้รายการต่อมาติดเป็นกล้องมองท้ายนะครับ ตัวเวลาเข้าเกียร์ถอยก็จะตัดภาพเข้าจอกลางรุ่นนี้ไม่มีมาให้จากโรงงาน สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ การติดตั้งในของเดิมมือเปิดท้ายก็จะไม่มีรูกล้องมา เวลาเบิกเป็น accessory มาเขาจะได้กล้องกับชุดสายมานะครับ อันนี้เราก็จะมารวมสายไฟเบรกดวงที่3นะครับ ให้เข้ากับสายกล้องเพื่อเดินเป็นทางเดียวกันนะครับ แล้วก็เราจะเดินเข้าไปถึงตัวรถนะครับ อันนี้ก็เป็นงานติดตั้งเดินผ่านคัสซีเข้าไปแล้วเข้าไปที่ตัวรถเลย สำหรับงานติดตั้งกล้องมองหลังนะครับ พวกนี้ผมก็จะเว้นระยะสายทุกอย่างเหมือนออกมาจากโรงงานหมดทุกอย่างนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆนะ ตัวกล้องทุกอย่างผมก็ยึดนะครับ แล้วก็งานเก็บสายไฟด้านหลังจะออกมาเหมือนโรงงานเป๊ะๆแบบนี้เลยงานจะได้ออกมาค่อนข้างสวยเลยนะครับ อันนี้ก็เข้ารูปหมดนะครับ ชุดสายก็จะถูกเดินไปถึงหลังวิทยุ อันนี้คือเดินเสร็จแล้วให้ดูว่างานที่ผมเดินกลุ่มซ้ายสุดจะเป็นกลุ่มกล้องนะครับ เราก็เห็นว่างานผมเดินเข้ามาจะเนียนๆแบบนี้ทุกคันนะ เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยปุ๊บภาพก็จะตัดขึ้นเป็นกล้องมองหลัง ต้องบอกก่อนว่า accessory ของ Toyota ตัวกล้องเนี่ยจะไม่มีเส้นกะระยะเหมือนรุ่นที่ออกมาจากโรงงานนะครับ มันจะแตกต่างกันที่ตรงนี้แต่ความชัดกล้องเท่ากันนะครับ อันนี้ก็เสร็จงานต่อมาก็มาดูงานต่อมาเป็น Cruise Control นะครับ ระบบล็อกความเร็วคงที่ อันนี้กดล็อกหนึ่งครั้งไฟก็โชว์แสดงสถานะการทำงานที่เรือนไมล์ อันนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานเดินทางยาวๆไกลๆก็ติดตั้งระบบ Cruise Control เพิ่มเข้าไป อันนี้แตะเบรกก็ระบบก็จะตัดออกนะเมื่อเราใช้งานตัว Cruise Control ต่อมาจะเป็นตัวโช้คหน่วงเก๊ะนะครับ ตัวนี้ไม่มีมาให้นะ มีใช้ตัว High อย่างเดียว มันจะมีเดือยมาให้เราสามารถยึดกับตัวโช้ค slow เก๊ะตัวนี้ได้นะครับ เราก็ติดตั้งเข้าไปแบบนี้เลย เราก็ดึงแกนมันออกมาแล้วเอาเก๊ะใส่กลับเข้าไปแล้วคล้องกลับไปที่เก๊ะนะครับ มันจะให้เก๊ะเราค่อยๆร่วงลงมาเวลาเราเปิดแบบนี้เลย มันก็เป็น option ตัวหนึ่งที่โดนตัดออกไปนะครับ แต่สามารถหาซื้อใส่เพิ่มได้แบบนี้นะครับ